เราก็มาต่อเกม พับจี กันเลยนะครับ โอ้โห frame rate พุ่งๆนะ อันนี้เป็น Very Low นะครับ สามร้อย เฟรม บอกแล้ว สเปคนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ สองร้อยแปดสิบ เฟรม สามร้อย เฟรม ด่านทะเลทรายนะครับ ถือว่า ทำเฟรมได้ค่อนข้างสูงลิบลิ่วเลย มาลองปรับ ultra กันดูบ้างครับผมว่าจะได้ สองร้อย เฟรมหรือเปล่า ดูตัวนี้อารมณ์เหมือนแบบ Minecraft เลยเนี่ย เป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ อ่ะ ปรับ ultra นะครับ frame rate ที่ได้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แรงลื่นหัวแตก การ์ดจอครับทำงานเต็มที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ก็ทำงาน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรมเครื่องก็กินไปประมาณ เก้ากิก สิบกิกนะครับ ไปเดี๋ยวเรามา test กัน ให้ดูกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ สักห้านาทีเนาะ เดี๋ยว อ่ะ ผมก็ ปรับเป็น ultra ยาวๆเลยแล้วกันมา ครับ จริงๆ ultra ก็ได้แหละนะครับ เพราะว่าเฮิร์ตจอส่วนใหญ่ก็สักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็ โอเคอยู่นะครับผม frame rate กับเฮิร์ตซ์หน้าจอสัมพันธ์กันนะครับ ภาพมันก็จะได้ไม่ฉีกขาดนะครับ จุดจุด ปึ๊บ โอ้โห เสียงไพเราะ สนอหู เดี๋ยวกิน กาแฟ เฮ้ย กินสปอนเซอร์กัน เพื่อความว่องไว โอ้ย ปืนนี้มันแรงไหม เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว จะโดนซุ่มโจมตีไหมเนี่ย นะครับ อยู่ในหมอกครับ ร้อยก็ยังอยู่ร้อยเฟรมนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาว่ะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอเนี่ย ใครที่สนใจสั่ง ประกอบคอมนะครับ มีงบเท่าไหร่ก็ทักมาได้เลยนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่า adpok มีแค่งบนี้นะครับ จริงๆ adpok มีหลายงบเลยนะครับ ขอแค่ แจ้งงบแจ้งสเปคที่ต้องการมานะครับ สามารถจัดให้ได้หมด ไปลูกไปลูก โอ้โห sniper ป้ายนี่มันแข็งจริงๆ โอ้โห สายไฟนี่ดูดีดูดีเชียวดูดีกว่าสายไฟประเทศไทยอีกอีกนะเนี่ย เมื่อกี้ก็เห็นคนลงมาแถวนี้อยู่นะ แต่หายไปไหนหมดวะอุ้ยชุบ นี่ ยิงทีนี่เสียงดังสนั่น ใครอยากให้ adpok รีวิวเกมอื่นก็แจ้งได้นะครับเพราะช่วงนี้ adpok ก็จะรีวิวเกม ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะรีวิวแต่เกมที่เขาแบบ ถามหากันเวลาแบบมาซื้อคอมกับ adpok ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไฟว์ เอ็ม พับจี อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะรีวิวประมาณสองเกมเนี้ยนะครับ เฮ้ย ไหนอ่ะ เฮ้ย แรงเหมือนกันนะนี่ วู้ ไหนอีกไหนอีก ฆ่าเขาตายได้ไงวะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับเกม พับจี คือเล่นได้สบายอ่ะไม่ว่าคุณจะปรับตั้งค่ายังไง พร้อมลุยทุกเกมนะครับพร้อมลุยทุกเกมจริงๆ โอ้แรงเลยเนี่ย น่ายิง สองสาม ดอกน่าจะตายนะปืนเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหวดกับเกม Battlefield เลยนะครับถ้า Battlefield เล่นได้เกมอื่นก็สบาย